โลหนึ่งพี่น้องจ๋าโตบักใหญ่เด้พี่น้องจ๋ายังบ่ทันตายเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้องจ๋ากำลังเด่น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 อ้าวอีหยังล่ะบัดนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องจ๋าขนมจีน มีส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋ามาเฮามาสวยกันเลย อย่าฟ้าวเต้นเด้อเนี่ยจ้ะพี่น้องอุ้ยเอาหนีบกันแล้วบัดนี้พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งโอ้ยหนีบกันขึ้นมาเนาะเจ้านี่ก็ได้เอออื้อหือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนื้อใสๆจั่งซี้เลย ใสคักอีหลีเด้พี่น้อง นี่ มาเฮาโอ้ย น้ำจิ้มแซ่บคักเด้อแม่นอยู่น้ำจิ้มนี่ล่ะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดอื้อหืออืมเนื้อหวานคักขนมจีนพี่น้องขนมจีนลวกมากใหม่ๆเลยชิ้นใหญ่อืมอืมหยังคือมาจิกเข้าตาข่อยฮะหึตัวนี้วะ อืมเอาอืมดื้อแล้วบัดนี้พี่น้องอืมดื้อก็เป็นเนาะอืมอืมเบิ่งเอาอืมบ่นอกดอกพี่น้องน้ำแข็งน่ะ นอกก็สิแบบบ่ได้ใจ มันสิบ่เด้งดึงเด้งดึงจั่งซี้นะพี่น้องจ๋าอีหลีอืมเบิ่งเนื้อแหน่พี่น้องจ๋าสุดยอด ที่เด็ดแล้วมันอยู่น้ำจิ้มนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ของมันแซ่บอืมอืมเนื้อหวานแรง ลืมเอาสลัดมาย่านมันตาย พวกผักกับโคตรหลายเลย แต่แบบบ่ได้เอามานำ ย่านบ่ได้เน้นกินกุ้งนะพี่น้อง อืม สุดยอด ย่างนี่หวานจ่วยๆพู้นเด้นี่พี่น้องจ๋าอีหลี อืม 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 ที่สุดของที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย ขนมจีนพี่น้อง ใส่เลย เต็มเหนียวคัก อืม อืมพี่น้องจ๋า สุดยอดอีหลีวะ อืม จ้าคลิปนี้ไปก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า